หน่วยชุมชนพอเพียง วันที่สี่ เรื่อง ออมพอเพียง
คิดช่า
เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หนึ่งเอียงคอเราไปทางด้านซ้ายค้างไว้ก่อนสี่วินาทีแล้วสลับด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สองกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สองชูมือขึ้นจับมือให้ชิดกันแล้วก็เอนตัวไปทางซ้ายสลับขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สามกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สามกางแขนออกแล้วก็จงหงายมือหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกันแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่สี่กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่สี่กางขาออกเอามือจับที่เอวหมุนไปทางซ้ายและขวาฝั่งละสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เตรียมตัวไปท่าที่ห้ากันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกัน เริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่ห้านำมือเราจับไปบนหัวเข่าไม่หมุนเข่าแต่ย่อเขึ้นลงทำให้ครบแปดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่หกกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่หกก้างขาออกยกมือขึ้นสองข้างค่อยๆเอามือแตะที่พื้นแล้วนับหนึ่งถึงแปดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปทำท่าที่เจ็ดกันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่เจ็ดให้งอเข่าไปทางด้านซ้ายนับถึงแปดแล้วสลับไปทางด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเตรียมตัวไปท่าที่แปดกันเลยท่าสุดท้ายแล้วนะ เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันเริ่มขยับเข้าจังหวะด้วยการวอร์มร่างกายท่าที่แปดหายใจเข้ายกมือขึ้นสองข้างหายใจออกเอามือลงทำช้าๆสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่คือท่าวอร์มร่างกายให้ร่างกายตื่นตัวถ้าทำได้ทุกๆวันร่างกายเราจะพร้อมออกกำลังกาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพิมพ์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมเรื่องการรักการออมนะคะ การออมนะคะ ก็จะมีให้เด็กๆรู้จักการออมออมอย่างไรให้มีเงินเยอะๆนั่นเองนะคะ ค่ะครูพิมพ์ก็มีกระปุกออมสินน้อยๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูไม่ทราบว่าที่บ้านเด็กๆมีไหมเอ่ย อ่าครูพิมพ์เชื่อว่าเด็กๆต้องมีแน่ๆเลยนะคะกระปุกออมสินแบบนี้นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างเกี่ยวกับกระปุกออมสินนะคะที่ครูพิมพ์หยิบมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันนะคะค่ะการออมเงินสิ่งแรกเลยคือเราต้องมีอะไรคะเด็กๆต้องมีเงินนั่นเองค่ะนะคะอ่ะครูพิมพ์ก็จะมีเหรียญนะคะอันนี้เหรียญอะไรคะ เหรียญหนึ่งบาทนั่นเองนะคะ ต่อไป เหรียญ ห้าบาทนะคะ ต่อไปเหรียญ สิบบาทนะคะ ทีนี้เราจะนำเงินเหล่านี้นะคะ ไปหยอดกระปุกออมสิน แต่การหยอดกระปุกออมสิน ถ้าเรามีเงินสิบบาท นะคะ เราไปซื้อขนม สักห้าบาทนะคะ อ่า เราไปซื้อขนมห้าบาทแล้วนะ ทีนี้แหละเราจะต้องเหลือเงินกี่บาทคะเด็กๆ ห้าบาทนั่นเองค่ะนะคะ อ่ะ ถ้าห้าบาทให้เด็กๆหยิบเหรียญห้านะคะ ขึ้นมาหยอดกระปุกออมสินลงไปตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า และเด็กๆก็จะมีเงินออมอยู่กี่บาทคะในลูกหมูตัวนี้ มีห้าบาทนั่นเองค่ะนะคะ ทีนี้ทำไมคุณครูพิมพ์ถึงฝึกให้เด็กๆรู้จักรักการออมนะคะ ก็คือการออมทำให้เรามีเงินเหลือเยอะๆนั่นเองนะคะ ถ้าเรามีเงินสิบบาท เราซื้อขนมไปหมดเลยสิบบาทนะคะ เราก็จะไม่มีเงินเหลือที่จะมาออมเงินนั่นเองนะคะ ก็จะไม่มีเงินเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเด็กๆมีตังค์อยู่สิบบาท และเด็กๆเอาไปซื้อขนมห้าบาท และหยอดกระปุกออมสินอีกห้าบาท เด็กๆก็จะมีเงินเหลือใช้นะคะ ค่ะ ฝึกให้เด็กๆรู้จักรักการออม ประหยัดใช้ ประหยัดกินนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูพิมพ์ก็มีเรื่องรักการออมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำใบงานฉีกปะกระปุกออมสินกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ กระดาษสีค่ะ แล้วก็กาวค่ะ พู่กัน และผ้าชุบน้ำนะคะ ไว้สำหรับเช็ดมือค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ฉีกปะกระปุกออมสินนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีนะคะที่เด็กๆเตรียมไว้มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำพู่กันหรือว่านิ้วของเราก็ได้นะคะ ไปจุ่มกาว แล้วก็มาทาที่รูปภาพเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมปาดกาวที่ขอบด้วยนะคะ เพื่อจะทำให้กาวนะคะไม่ยืดแล้วก็เลอะเทอะนะคะ แล้วเด็กๆก็นำกระดาษนะคะที่เราฉีกเตรียมไว้มาติดในรูปภาพเลย ให้เด็กๆนะคะ ปะติดกระดาษสีนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มรูปภาพของเรานะคะ และเด็กๆนะคะ เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ แล้วก็เลขที่ของเด็กๆ ชื่อและชั้นอนุบาลนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ส่งรูปภาพหรือคลิปวิดีโอขณะทำนะคะ มาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ